หญิงกันกนิษฐ์ค่ะสุวรรณชาตรีน้องแก้มนะคะคืนนี้เรามีสองแก้มค่ะแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวาอายุแปดขวบค่ะผู้ส่งเข้าประกวดผู้ช่วยเสนอพรหมจรรย์จากหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะ
ใช่ เขามาแบบสตรีไทยเขามีความงามอยู่ในตัวเขาเฉิดฉายเขางดงามมากค่ะสวัสดีค่ะ ยัง ยังยังไม่ยังยังยังอีกหลายรอบนะคะยังอีกหลายรอบเวียนหัวไหมหลกเริ่มเวียนหัวนะ
อ๋อ ลุงวุฒิคะเมื่อกี้พี่โกโก้เดินไปเซ่หล
<laughs> อ๋อ
บอ่า โอเคน้องแก้มพร้อมรายงานตัวไหมคะเชิญค่ะ
大家好，我叫แก้ม今年八岁，上三年级。My name is กันกนิษฐ์สุวรรณชาตรี Teacher มิมสกุลอนุบาลเลยพร
พี่โก้เจอเปลปัด
สวัส สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาลานิษฐ์สุวรรณชาตรีชื่อเล่นชื่อน้องแก้มอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอยู่โรงเรียนอนุบาลเลยพรค่ะ อย่าลืมทำการลงคะแนนให้หนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณ
ก้า